คุณรู้หรือไม่ครับ การขับเคลื่อนแบบ FWD RWD AWD และ สี่คูณสี่ มันคืออะไร และวิธีการดูดูยังไง ทั้งหมดในคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหมือนไม่มีสาระครับ วันนี้เช่นเคยครับ ทุกๆวันอาทิตย์เราจะกลับมาเจอกันแบบนี้ครับ หากว่าท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับรถยนต์ที่ท่านไม่เข้าใจ ท่านคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับใน YouTube ของเราหรือว่าใน Facebook ในเพจของเรานะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ ว่าอยากรู้เรื่องอะไร ถ้าหากว่าท่านไม่เข้าใจแต่เรารู้ เราจะหยิบจากเรื่องที่มันยากๆ ขึ้นมาทำเป็นเรื่องง่ายๆ ให้คุณฟังครับ เหมือนกับเช่นวันนี้ครับ มีคนถามเราเข้ามาว่าการขับเคลื่อนระบบแบบขับเคลื่อนล้อหน้า ระบบล้อหลัง ระบบสี่ล้อ ระบบสี่ล้อแบบ full time มันคืออะไรและมันเหมือนกันแตกต่างกันอย่างไร และวิธีดูว่าเครื่องขับเคลื่อนล้อหน้า และเครื่องที่ขับเคลื่อนล้อหลังมันเป็นยังไง วันนี้ครับเราหาข้อมูลมาเรียบร้อย และทั้งหมดในคลิปนี้มีคำตอบครับ มาถึงในส่วนของการขับเคลื่อนล้อหน้าครับ หรือว่า FWD FWD ไม่ใช่ประกันนะครับ ไม่ใช่ประกันสีส้มๆนะครับ FWD ย่อมาจาก Front Wheel Drive นะครับ หรือการขับเคลื่อนล้อหน้านั่นเองนะครับ การขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ก็โดยทั่วๆไปครับ รถ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่บนโลกใบนี้นะ ส่วนใหญ่ณปัจจุบันนะครับ คือการขับเคลื่อนล้อหน้าซะทั้งหมดนะครับ การขับเคลื่อนล้อหน้ามีข้อดียังไง การขับเคลื่อนล้อหน้ามีข้อดีว่าการเติมคันเร่งไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะส่งตรงลงถึงล้อเลยนะครับ การขับเคลื่อนล้อหน้าเลยทำให้มีอัตราการเร่งหรือการตอบสนองที่ดี เนื่องจากว่าตัวเพลามันสั้นนะครับ เติมเร่งปุ๊บลูกสูบออกเฟืองออกเพลาลงล้อทันทีนะครับ ทุกอย่างมันเกิดการสั้นทั้งหมด มันเลยทำให้ขุมพลังส่งถึงล้อได้อย่างชัดเจนและตอบสนองได้ดีขึ้นนะครับ และมันมีรถอะไรบ้างครับที่ขับเคลื่อนล้อหน้า ถ้าในกลุ่ม Eco Car นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Honda Brio ครับ Mitsubishi Attrage Mirage ใช่ครับ Toyota Yaris แล้วก็ Suzuki Swift มาถึงในส่วนต่อมาครับ B segment หรือรถตลาดทั่วๆไปนะครับ ที่ใหญ่กว่า Eco Car ขึ้นมาหน่อย อาทิเช่นนะครับ Honda Jazz ใช่ครับ Honda City ใช่ครับ Toyota Vios ใช่ครับ แล้วก็ Mazda สอง อันนี้ใช่ครับ ในส่วนต่อมาที่ C segment นะครับ Toyota Altis ใช่ครับ Honda Civic ใช่ครับ อันนี้ครับ ใช่เลย Mazda สาม ใช่ครับ แล้วก็ Nissan Sylphy ใช่ครับ ในส่วนต่อมาที่ D segment นะครับ Toyota Camry ใช่ครับ Honda Accord ใช่ครับ Nissan Teana ใช่ครับ อันนี้นะครับ รถเหล่านี้ที่พูดมาทั้งหมดนะครับ นี่คือการขับเคลื่อนล้อหน้าทั้งหมดหรือว่าง่ายๆครับรถซีดานทั่วไปนั่นเองครับรถขับเคลื่อนล้อหน้าก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ข้อดีของมันคือการที่ขุมกำลังมันจะส่งตรงเพราะทุกอย่างมันเกิดการระยะสั้นทั้งหมดออกจากเครื่องยนต์แล้วไปล้อเลยนะครับ แต่ข้อเสียคืออะไรครับ ข้อเสียคือในย่านความเร็วในการเข้าโค้งจะ control รถได้ค่อนข้างลำบาก เนื่องจากว่าตัวพวงมาลัยหากว่าคุณไม่มีทักษะในการขับรถนะครับ ตัวพวงมาลัยมันจะเร็วมาก มันทำให้เกิดการ understeer หรือการท้ายไหลหรือหน้าไวนั่นเองนะครับสมมติว่าเราเข้าโค้งอยู่สักประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ โค้งอย่างนี้นะครับ ท่านหากตกใจหรือเล่นมือถืออยู่กระตุกพวงมาลัยปุ๊บ รถอาจจะเสียการทรงตัวได้เลยทันทีนะครับ อันนี้คืออันตรายมากๆ อย่างที่สองครับ ในย่านความเร็วที่มันสูงที่สุด รถมันก็เลี้ยวไม่เข้าเช่นกันถ้าใช้ความเร็วมากๆนะครับเนื่องจากมันขับเคลื่อนล้อหน้าพอรถที่มันอยู่ระยะที่ตรงอยู่อย่างนี้นะครับแต่เราหักพวงมาลัยด้วยความเร็วของมันมันจะทำให้รถดื้อโค้งครับรถมันจะไม่ตอบสนองเลยทันทีอันนี้คือข้อเสียของรถขับเคลื่อนล้อหน้านะครับและวิธีการดูรถขับเคลื่อนล้อหน้าดูจากอะไรง่ายๆครับคุณเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับโดยธรรมชาติของรถขับเคลื่อนล้อหน้านะครับจะเป็นเครื่องวางขวางตัวรถหรือว่าง่ายวางไปในแนวเดียวกับล้อหน้านะครับเพราะว่าอะไรข้างล่างมันจะเป็นเกียร์เป็นเฟืองเป็นเพลานะครับมันส่งตรงถึงล้อหน้าเลยและนี่คือการดูเครื่องขับเคลื่อนล้อหน้าง่ายๆนะครับว่าง่ายผมสรุปให้ทีแล้วกันเปิดฝากระโปรงมาถ้าเครื่องวางขวางตัวรถนี้ส่วนใหญ่ขับเคลื่อนล้อหน้าซะทั้งหมดนะครับ มาถึงในส่วนต่อมาครับ RWD หรือ Rear Wheel Drive หรือการขับเคลื่อนล้อหลังนั่นเองครับการขับเคลื่อนล้อหลังโดยธรรมชาติของมันที่เราเห็นกันง่ายๆครับจะส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ในรถของตัวเริ่มต้นของกระบะนั่นเองครับทำไมผมถึงต้องพูดว่าตัวเริ่มต้นของกระบะเนื่องจากกระบะณปัจจุบันครับก็อาจจะมีขับเคลื่อนสี่ล้อเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะครับวิธีการดูง่ายๆครับเปิดฝากระโปรงขึ้นมาหากว่าท่านอยากรู้ว่ารถคันนี้ขับเคลื่อนล้อหน้าหรือล้อหลังนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์จะวางเป็นแนวเดียวกับตัวรถจะไม่ได้วางขวางนะครับอันนี้คือวิธีสังเกตแรกนะครับของรถขับเคลื่อนล้อหลังถามว่าทำไมมันถึงจะต้องไปอยู่ในรถกระบะอย่างเดียวไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วมันอยู่ในรถซีดานยุโรปบางยี่ห้อด้วยซ้ำนะครับ Mercedes-Benz ร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นขับเคลื่อนล้อหลังหมดนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับโดยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังซะทั้งหมดมีแต่รุ่นใหม่ๆนะครับเป็น สองสองศูนย์ อันนี้ขับเคลื่อนล้อหน้าถ้าเป็น Benz ก็จะเป็น ซี แอล เอ อันนี้อาทิเช่นให้ฟังนะครับและในส่วนของขับเคลื่อนล้อหลังมีรถอะไรบ้างนอกจากนี้นะครับมีรถแข่งอ่ะซะส่วนใหญ่ใช่ครับขับเคลื่อนล้อหลังซะทั้งหมดนะครับรถซุปเปอร์คาร์ใช่เนื่องจากอะไรครับนี่คือข้อดีของมันเนื่องจากว่ารถขับเคลื่อนล้อหลังจะรับขุมพลังหรือแรงม้าได้เยอะๆครับมันทำให้รถทะยานตรงไปข้างหน้าอีกข้อหนึ่งคือเขาลดภาระล้อหน้าครับโดยการที่ล้อหน้ามีหน้าที่แค่เลี้ยวอย่างเดียว เลยทำให้รถที่เป็นขับเคลื่อนล้อหลังจะเลี้ยวได้ดีขึ้นและคมขึ้นนั่นเองเขาเลยเลือกที่จะมาอยู่ในรถกระบะบ้างนะครับในส่วนของ High Performance ก็อยู่ในรถของซุปเปอร์คาร์นะครับจะมาอยู่ในเรื่องของรถแข่งซะส่วนใหญ่นะครับแต่ข้อเสียของมันก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีข้อเสียของมันคือการเข้าโค้งในย่านความเร็วสูงต้องย้ำนะครับว่าในย่านความเร็วสูงการเข้าโค้งแบบนี้นะครับจินตนาการไปตามผมนะนี่คือล้อหน้านี่คือล้อหลัง
Okay.
หากว่าเราเข้าโค้งเป็นโค้งขวาในย่านความเร็วสูงล้อหน้าจะเอียงแบบนี้เพื่อโค้งขวาครับ แต่ล้อหลังกำลังเติมเพื่อให้รถทะยานไปข้างหน้าถ้าคุณไม่มีทักษะในเรื่องนี้คุณเติมคันเร่งผิดจังหวะจะทำให้รถเกิดอาการ oversteer หรือตูดปัดนั่นเองครับพอตูดปัดเสร็จปุ๊บล้อมันจะอยู่แบบนี้พอล้อมันอยู่แบบนี้เสร็จปุ๊บทำให้รถเสียอาการหากว่าคุณไม่มีทักษะการควบคุมนี้แต่ทำให้รถเสียหลักและเกิดอันตรายเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้เยอะมาก แต่ก็มีคนกลุ่มนึงครับเอาข้อด้อยตรงนี้มาเป็นการกีฬานี่คือการกีฬาดริฟต์นั่นเองครับคนไทยก็สร้างชื่อกันเยอะนักต่อนนักเลยนะครับประเทศไทยก็ได้นำเอากีฬานี้เข้ามาเล่นในประเทศไทยเช่นกันนะครับก็เป็นการเอาข้อด้อยมาทำเป็นข้อดีในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะครับและนี่คือการขับเคลื่อนล้อหลังครับ มาถึงในส่วนต่อมาครับ เอ ดับเบิลยู ดี All Wheel Drive หรือการขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดเวลานั่นเองครับ มันจะแตกต่างกันนะครับกับการขับเคลื่อนแบบ สี่คูณสี่ หรือ สี่คูณสี่ แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหาข้อแตกต่างว่ามันแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเรามาคุยถึงเรื่องนี้ก่อนครับ การขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive หรือการขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time นะครับ การขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time ก็คือหมายความว่าเครื่องยนต์ส่งถึงเพลาไปล้อหน้าและล้อหลัง และล้อทั้งสี่ล้อมีการใช้เครื่องยนต์ในการบังคับไปข้างหน้าพร้อมๆกันครับ ข้อดีของมันนะครับ มันจะออกตัวได้ดี และการ control รถได้ดี และการยึดเกาะถนนได้ดีมากๆ ในทุกๆสภาพผิว อาทิเช่นอยู่บนทะเลทรายนะครับ อาทิเช่นไปอยู่ในบนหิมะ หรืออยู่บนถนนดำๆเหมือนพวกเราเนี่ยแหละครับ มันจะออกตัวได้เกาะถนนมากขึ้น และออกตัวได้แรงมากขึ้น แต่ในมุมกลับกันครับ ข้อเสียของมันก็คือการโหลดของเครื่องยนต์ที่หนักขึ้นครับ คุณพอจะเห็นภาพใช่ไหมครับว่ารถหนึ่งคันมีเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ตัวนี้ต้องสั่งล้อทั้งสี่ล้อ อัตราการโหลดของมันเลยต่างกัน มันต้องแลกนะครับ การออกตัวอาจจะช้าแต่เกาะถนนได้ดี ไปได้ทุกสภาพพื้นผิว และไปได้ในทุกๆที่ที่มันจะเป็น แล้วมันมีรถอะไรบ้างครับ ถ้าเป็นในค่าย Honda นี่คือ Honda ซี อาร์ วี ครับ ถ้าเป็นในค่ายของ Nissan นี่คือ Nissan X-Trail ครับ ถ้าเป็นในค่ายของ Chevrolet ก็จะเป็น Chevrolet Captiva หากว่าเป็นในค่ายของตัวเจ้าพ่อขับเคลื่อนสี่ล้อเลยนะครับ ถ้าพูดถึง Subaru ก็ต้องพูดถึง Subaru เอ็กซ์ วี ตระกูลนี้เขาเรียกว่า เอส ยู วี ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time นะครับ และจะมีอีกหลาย ๆ ยี่ห้อที่เป็นซุปเปอร์คาร์ครับ เป็นการขับเคลื่อนแบบสี่ล้อเช่นกัน ถ้าพูดถึงการขับเคลื่อนสี่ล้อในซุปเปอร์คาร์ครับ ต้องพูดถึง Lamborghini Lamborghini มีรุ่นอะไรบ้างที่ขับเคลื่อนสี่ล้อ ใช้คำว่าเกือบทุกรุ่นครับ Aventador ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ Huracan ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ แล้วก็ Gallardo ครับขับเคลื่อนสี่ล้อครับ อันนี้ใช่แน่นอนนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีในส่วนย่อยออกมานะ มันก็จะมีในส่วนของ Lamborghini อ่า Huracan ที่ขับสองก็มีนะครับ ในส่วนของ Gallardo นะครับเป็นขับสองก็มีนะครับ แต่ส่วนของ Aventador ส่วนใหญ่จะขับสี่ทั้งหมดนะครับ ถามว่าทำไมรถแรงๆซุปเปอร์คาร์ถึงเอามาเป็นขับสี่ทั้งๆที่ก็คุณเพิ่งบอกเองว่ามันโหลดตัวเครื่อง ใช่ครับมันโหลดตัวเครื่อง แต่ว่ามัน control รถอยู่บนถนนได้ดีครับ เขาเลยเอาของพวกนี้ครับ เครื่องใหญ่ ๆ มาอยู่ในรถขับเคลื่อนสี่ล้อ รถเป็นจากนับ หนึ่ง สอง สาม กระโดดวึบออกไปเลยนั่นเองนะครับในการออกตัวก็จะดีเพราะเครื่องมันใหญ่ขึ้นนั่นเอง ทุกคนพอเข้าใจใช่ไหมครับ และนี่คือการขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time ครับ มาถึงในส่วนต่อมาครับ นี่คือรถที่เรียกว่าสี่คูณสี่หรือการขับเคลื่อนสี่ล้อแบบไม่ full time หรือไม่ตลอดเวลานะครับ หลายคนเข้าใจผิดเรื่องนี้มาตลอดนะครับ ว่าการขับเคลื่อนแบบสี่คูณสี่มันคือการขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time คำตอบคือไม่ใช่นะครับซะส่วนใหญ่นะครับรถขับเคลื่อนสี่ล้อจะอยู่ในรถของ รถกระบะ รถขนส่งซะส่วนใหญ่นะครับ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่าหน้าที่ของ สี่คูณสี่ คือการสลับ สอง ล้อบ้าง และ สี่ ล้อบ้าง ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆก็ใช้คันเกียร์ครับ ในการโยกปรับจาก สอง ล้อเป็น สี่ ล้อ รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นปุ่มกดซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ทุกๆการกดหรือสลับเกียร์เพื่อที่จะสลับจาก สอง ล้อเป็น สี่ ล้อ จุดประสงค์ของเขาจะใช้ในการตะลุยรถติดหล่ม การขึ้นเขา หรือการขนส่งไม่ใช่ย่านความเร็วสูง แต่ต้องการใช้ประสิทธิภาพในการตะกุยทั้ง สี่ ล้อไปพร้อมๆกัน แสดงว่ารถแบบนั้นจะใช้ความเร็วในการขับเคลื่อนสี่ล้อไม่ได้ เนื่องจากว่าเขาจะใช้รอบต่ำในการถ่ายทอดกำลังจากเครื่องยนต์สู่ล้อทั้ง สี่ ล้อออกไป มันเลยทำให้รถที่เป็น สี่คูณสี่ ที่จะขับเคลื่อน สี่ ล้อ จะใช้ความเร็วไม่ได้เหมือนกับรถที่เป็น full time ตลอดเวลา พอเข้าใจนะครับ มันจะมีสลักตัวหนึ่งครับ คอยปลดจาก สอง ล้อเป็น สี่ ล้อ และจาก สี่ ล้อเป็น สอง ล้อ มันเลยแตกต่างกับรถที่ขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อ full time แต่จุดประสงค์หลักของมันไม่ใช่เรื่องของการขับรถเร็วในขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ มันจุดประสงค์หลักคือการขึ้นเขาขนของบรรทุกหนักๆรถติดหล่มอาทิเช่นแบบนี้หรือขึ้นทางชัน ใช่ครับ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างรถที่ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ full time และรถที่ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ สี่คูณสี่ ผมเชื่อว่าพอมาถึงตอนนี้ทุกท่านน่าจะพอเข้าใจแล้วนะครับ ว่าการขับเคลื่อนล้อหน้าเป็นยังไง การขับเคลื่อนล้อหลังเป็นยังไง และการขับเคลื่อน สี่ ล้อหรือว่า สี่คูณสี่ เป็นยังไงนะครับคราวนี้ครับพอทุกท่านเข้าใจแล้วนะครับ ท่านเองก็สามารถกลับไปแยกประเภทรถของท่านได้แล้วนะครับ ว่ารถคันนี้มันขับเคลื่อนล้อหน้ารถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับหรือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ข้อดีข้อเสียเราก็บอกไปทั้งหมดแล้วนะครับ หากว่าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณชอบนะครับ ผมกราบงามๆเลยนะครับ ฝากกดแชร์พวกเราด้วยครับ แต่ละคอนเทนต์เราคิดมาโหบอกเลยว่าแทบจะบ้าตายเลยครับ แต่ละวันนั้นเราต้องคิดคอนเทนต์หาอะไรใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมนะครับ หากว่าคุณชอบแบบนี้กดแชร์พวกเราหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ หากว่าพวกเราทำสื่อดีๆแบบนี้ออกมาแล้วไม่มีคนดูแล้วก็คงจะเสียกำลังใจน่าดูนะครับ วิงวอนอ้อนวอนใคร่ครวญครับ กดตุ่มแชร์ออกไป หากว่าคุณมีข้อสงสัยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกช่องทางที่ท่านกำลังเห็นอยู่นะครับ หากว่าเป็น Facebook ของเรานะครับ กดไลค์หรือกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ที่เพจนี้ของเรานะครับ และเรามีช่อง YouTube ครับอยู่ตรงนี้ครับ เข้ามากด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านอยากจะซื้อรถกับเรานะครับ เรามีรถให้เลือกกว่า สี่สิบ คันนะครับ ในเพจที่เราบอกไปเลยเมื่อสักครู่นะครับ เรามีน้องๆเซลล์ครับให้ติดต่ออยู่ทางด้านนี้ครับ น้องๆเซลล์ของเราของเรานะครับ น่ารักมากและถูกการ train มาจากผมให้รักการบริการที่ดีที่สุด เพราะผมบอกน้องทุกคนหรือบอกกับลูกค้าทุกคนครับว่าเราขายบริการครับ เรามีแค่รถเป็นทางผ่านที่ทำให้คุณกับผมมาเจอกันเท่านั้นเอง หากว่าชอบคลิปนี้กดแชร์นะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ หากสงสัยก็คอมเมนต์นะครับ วันนี้ขอตัวครับ เจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้ากับคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ วันนี้ขอตัวลาครับ สวัสดีครับ